สำหรับ Hyundai ในงานมหกรรมยานยนต์ Motor Expo นะครับปีนี้นะครับมีรถงานหนึ่งเป็นรุ่นพิเศษออกมานะครับก็คือตัวคันที่อยู่ข้างๆผมเลย H1 Elite NS นะครับตัวนี้มีการปรับออปชันนะครับสิ่งที่คุณจะได้เห็นเลยนะครับอันดับแรกก็คือกระจังด้านหน้านะครับเป็นสีดำ นะครับแล้วก็ภายในมีการปรับออปชันต่างๆเข้ามาอย่างเช่นตัวไฟหน้านี่ก็มีการเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับอันนี้ราคาก็ถูกลงด้วยนะครับอยู่ที่ ทอน 1,000 1399 นะครับมาดูภายในกันนิดนึงดีกว่าครับ ภายในนะครับเป็นแบบ 12 ที่นั่งนะครับทั้งหมด 4 แถวด้านแถวละ 3 เลยนะครับมี 4 แถวนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ตัววิทยุนะครับก็สามารถเล่น CD ได้อยู่นะครับมี USB ให้มี AUX ให้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเครื่องยนต์ช่วงล่างยังเหมือนเดิมแต่ว่าก็มีเพิ่มอะไรต่างๆเข้ามานิดหน่อยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับในบูธ Hyundai นะครับก็ยังจะมีทั้งรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่อย่างตัว Staria นะครับก็เอามาโชว์ในงานด้วยและอีกอันหนึ่งครับที่อยู่คันข้างๆตรงกลางเลยก็คือตัว Palisade นะครับตัว Hyundai Palisade ตัวนี้เราเคยมารีวิวไปแล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยก็เอามาโชว์นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับอย่างคันนี้ Hyundai Staria นะครับ ประตูเปิดไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะเดินขึ้นรถมาได้แบบสบายๆเลยนะครับโดยโปรโมชั่นในงานของ Hyundai นะครับนี่เลยครับ Staria ทุกรุ่นแล้วก็ H1 Elite นะครับ NS นะครับรับประกัน ประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีนะครับดาวต่ำสุดเพียงแค่ 10% นะครับแล้วก็ผ่อนนาน 84 เดือน มี Roadside Assistance นะครับก็คือช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยให้ 5 ปี แล้วก็รับประกันคุณภาพรถ 5 ปีนะครับส่วนรุ่น Staria รุ่น S นะครับรับบัตรกำนัลเพิ่มเติมนะครับ ของเซ็นทรัลเนี่ยมูลค่า 40,000 บาทนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าของ Hyundai นะครับก็จะรับ ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับนอกจากนี้ครับข้างหลังนะครับในรอบปกตินะครับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมไปนะครับจะมีอีเวนต์นะครับซึ่งทาง Hyundai เนี่ยได้เอารถนะครับของ Hyundai เนี่ย Hyundai Ioniq 5 นะครับเอามาโชว์นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไป tie-in ในหนังของ Marvel นั่นก็คือเรื่อง Spider-Man นะครับภาคล่าสุดก็คือ No Way Home ที่จะฉายในบ้านเราในช่วงเดือนนี้เองนะครับก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวตามไปดูกันได้ครับว่าเป็นยังไงบ้างทั้งหมดนี้นะครับก็คือบูธ Hyundai ในงาน Motor Expo ปีนี้ครับ